เดือยงูเหลือมพร้อมตะกรุดโภคทรัพย์สองดอก พันด้ายมงคลบรรจุไว้ด้วยน้ำมนต์เมตตาและแผ่นทองคำเปลวโภคทรัพย์เงินทองและเมตตามหานิยมผู้ใดที่พกพาให้มันทำบุญและอุทิศบุญกุศลให้กับงูเหลือมที่เป็นเจ้าของเดือยอยู่ประจำจะประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองเป็นแน่แท้
สามารถเช่าบูชาเดือยงูเหลือมได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์
บริการจัดส่งฟรี สี่สิบแปด รัฐทั่วสหรัฐอเมริกา เพียงท่านโทรมาที่เบอร์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ท่านสามารถสั่งจ่ายได้ทาง Visa Mastercard หรือ Money Order สั่งจ่ายไทยลาวโฮมช้อปปิ้งคอร์ปอเรชั่น แล้วส่งมาที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ Gardena Avenue Glendale California เก้าหนึ่งสองศูนย์สี่